อะ
ไข่
ขอขวด
ควาย
คอควาย
ควาย
คอคน
คน
ไหนล่ะคอคน ไหนคอคนอยู่ไหน
คน
คอระฆัง
ไข่
งองู
งู
จอจาน
ตัน
ชอชิง
ชิง
ชอช้าง
ถัง
ซอโซ่ ไหนซอโซ่ เฮ้ซอโซ่อยู่ไหนลูก ไหนครับ ให้ซอโซ่อยู่ไหน อึนอึนมองไม่เห็นหาไม่เจออยู่ไหนไหน อยู่ไหนอยู่นู่นป่ะ ไหนซอโซ่ ก้มลงไปจะเจอได้ไงแล้วนั่นซอโซ่หรือเปล่านั่นน่ะให้นั่นเปล่าซอโซ่ดูมือแม่นะซอโซ่หรือเปล่านั่นน่ะ เห็นอย่างซอโซ่ เอาเปลี่ยนถอฐาน
หัวไทย
ถอฐานอยู่ไหนถอฐานอันไหนเออ
ทัน
เออ ทอโท ทอโทไหน
ทู
เออฟอฟัน
อีชน
<laughs> ลอลิงลอลิงอยู่ไหนลอลิง ไหนลอลิง โอ้โหมันแผ่นใหญ่จังเลยเว้ยมองไม่เห็นเลย